เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ตอนนี้ ลูกชายกำลังน่ารักน่าชังสำหรับน้ำชาชีรณัฐซึ่งน้องน้ำทะเลนั้นเนี่ยได้โกนผมไฟไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้ำชาบอกนะคะว่าตั้งแต่น้องทะเลเกิดมาเนี่ยคนทั้งบ้านพากันหลงกับลูกชายกันเป็นแถวเลยจ้า เผ็ดมันส์บันเทิง ถึงเวลาก็มาเจอกันอีกเช่นเคยกับเผ็ดมันส์บันเทิงช่วงบันเทิงที่มีแต่ข่าวเด็ดๆเผ็ดๆทั้งนั้นวันนี้ก็เช่นกันนะจ๊ะว่าแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นเนี่ยไปติดตามกันเลยดีกว่า ทำเอาหลายคนสงสัยนะคะเมื่อเพจเจ๊มอย108ได้ทิ้งบอมเอาไว้นะคะว่าด้อมสงสัยอะไรกันอยู่แชทมาถามกันจังเลยแค่เพื่อนกับพ่อโอเคไหมจ๊ะโอเคไหม และยังมีโพสต์อีกนะคะว่าสงสัยกันเต็มทวิตเลยนะด้อมเขาแค่ไปต่อยมวยด้วยกันเท่านั้นเองงานนี้ทำเอาติ่งเอ่ยด้อมเอ่ยหลายๆคนเริ่มสงสัยนะคะว่าสิ่งที่เจ๊มอยโพสต์นั้นเนี่ยพาดพิงแมนของพวกนางกันหรือเปล่านะ ทางเผ็ดมันส์บันเทิงไม่รอช้านะจ๊ะรีบไปตามส่องในทวิตมาด้านไปเห็นข่าวของไบร์ทวชิรวิชญ์กับนิ้งชัญญาที่มีโมเมนต์แซวกันแบบนี้จ้าแบบนี้และมีข้อความคล้ายคลึงกันแบบนี้ด้วยนะจ๊ะบางภาพก็รู้แหละค่ะว่าไปที่ที่เดียวกันเนาะเท่านั้นยังไม่พอล่าสุดยังมีคลิปเหมือนไบรท์ไปต่อยมวยและมีผู้หญิงคนหนึ่งไปนั่งเฝ้ามีโมเมนต์ทั้งคู่เนี่ยกำลังเม้าท์มอยกันอยู่ด้วยซึ่งทำเอาชาวทวิตจับผิดกันยกใหญ่ว่าสาวที่ไปต่อยมวยด้วยกันเนี่ยใช่นิ้งชัญญาหรือเปล่านะ ซึ่งพอเอาภาพที่นิ้งลงใส่เสื้อสีเทาเทียบกับสาวในคลิป ใช่จ้ะใช่จ้าใช่คนเดียวชัวร์แล้วแม่ จากนั้นต่อยมวยเสร็จคนก็จับสังเกตนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยไปกินเนื้อย่างด้วยกันเพราะแต่ละคนลงภาพเนื้อเหมือนกันอีกด้วยแม่จับผิดกันสักขนาดนี้บางทีอาจจะแค่เพื่อนกับพ่อไม่มีอะไรนะจ๊ะไม่มีอะไร เราด้อมอย่าเพิ่งไปรุมผู้หญิงนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าเดียนเนี่ยไม่เตือนจ้า เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ตอนนี้ลูกชายกำลังน่ารักน่าชังสำหรับน้ำชาชีรณัฐซึ่งน้องน้ำทะเลนั้นเนี่ยได้โกนผมไฟไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้ำชาบอกนะคะว่าตั้งแต่น้องทะเลเกิดมาเนี่ยคนทั้งบ้านพากันหลงกับลูกชายกันเป็นแถวเลยจ้า
หลงอ่ะคือยิ้มมาทีนึงก็แบบ เอาจริงๆนะเราจ้องหน้าเขาได้ทั้งวันโดยที่ไม่เบื่อเลย แค่จ้องอ่ะแค่แบบ แค่อยู่ด้วยอ่ะแค่เนี้ยฟินมากๆแล้วก็หลงมากเหมือนกันทุกคนตอนนี้นะจุดศูนย์กลางคือลูกทั้งบ้านกรูมาที่ลูกมาเลย
ระดับคุณแม่น้ำชาเนี่ยต้องวางแผนอนาคตให้ลูกไว้แล้วใช่ไหมใช่ไหม
ก็คิดแล้วนะว่าจะพาไปเรียนที่ไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็น่าจะส่งไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็กไปเลยเด็กที่เกิดมายุคนี้นะต้องแบบแข็งแกร่งแล้วก็จะต้องแบบชีวิตมันไม่เหมือนกับพวกเราตอนเด็กๆอ่ะมันคือเกิดมาในมลภาวะอีกโลกอีกคือแบบมันเยอะไปหมดสังคมโซเชียลมีเดียอีกอะไรอย่างเงี้ยมัน ต้องเลือกดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ถ้าส่งน้องไปตั้งแต่เด็กแบบนี้เราจะไม่คิดถึงน้องเหรอจ๊ะ
ไปอยู่ด้วย
ตัดปัญหา
<laughs> ไปอยู่ด้วยค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องทะเลกำลังโตแล้วคิด plan จะมีคนที่สองเลยไหมนะ
อยากมีถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วปุ๊บมาเลย แต่มันไม่ใช่คนนึงเนี่ยกินระยะเวลาชีวิตเราไปประมาณ2 ปี <laughs> ตอนนี้อยากมีแค่คนเดียวนะคะแต่ในใจลึกๆแล้วอ่ะอยากมีอีกคนแต่ มันไม่ไหวจะเคลียร์เนาะ <laughs> มันแบบใช้พลังงานใช้เวลาเราไปค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆ
แม่แค่คนเดียวก็พักงานในวงการไปแล้วเกือบ2 ปีแต่วันนี้น้องทะเลโตแล้วคงได้กลับมาเห็นผลงานน้ำชาอีกแน่ๆเลยรอดูได้เลยจ้า เผ็ดมันส์บันเทิง